หนูชื่อนางสาวธารทิพย์เถื่อนศรี ชื่อเล่นลูกน้ำ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี จบการศึกษามัธยมศึกษาปีที่ หก จากโรงเรียนอุตรดิตถ์ดารุณี ด้วยเกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าสาม และจบในระดับชั้นปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยนเรศวร คณะสหเวชศาสตร์ ด้วยเกรดเฉลี่ย สองจุดห้าสี่ ค่ะ สาเหตุที่อยากเข้ามาเรียนวิทยาลัยเภสัชศาสตร์ สาขาบริบาลทางเภสัชกรรมนะคะ เนื่องจากว่าหนูต้องการที่จะมีความรู้ทางด้านเภสัชกรรมค่ะ เพื่อที่จะนำความรู้ตรงนี้นะคะ มาต่อยอดแล้วก็นำมาให้คำแนะนำแก่ผู้ป่วยนะคะ หรือคนในครอบครัวหรือบุคคลอื่นๆที่ต้องการความรู้ในด้านนี้ค่ะ และเนื่องจากว่าตัวหนูเองก็มีความคลุกคลีกับร้านเภสัชมาตั้งแต่เด็กๆ เนื่องจากว่าที่บ้านก็คือมีกิจการตรงนี้ ก็เลยมีความมุ่งมั่นว่าในวันหนึ่งเนี่ยจะต้องเป็นเภสัชกรที่ดี แล้วก็ทำหน้าที่ตรงนี้ได้อย่างเต็มที่ค่ะ ในส่วนตัวหนูเองหนูมองว่าเภสัชกรเนี่ยเป็นอาชีพที่มีความสำคัญต่อสังคมเป็นอย่างมากค่ะ เพราะว่า เป็นผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในเรื่องยามากที่สุดนะคะ และก็ในปัจจุบันเนี่ยก็คือยาเนี่ยก็เป็นหนึ่งในปัจจัยสี่ในการดำรงชีวิตของมนุษย์นะคะ ทุกๆคนก็คือต้องมีการบริโภคยา หรือแม้กระทั่งการทานยาเพื่อการรักษาหรือการบำรุงต่างๆ เพราะฉะนั้นเภสัชกรก็คือเป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยดูแลและควบคุมในเรื่องของเรื่องตรงนี้ได้อย่างดีค่ะ สำหรับเหตุผลที่ทำไมถึงเลือกคณะเภสัชศาสตร์ของมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ เนื่องจากว่ามหาวิทยาลัยรังสิตเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยที่มีการเปิดกว้างทางด้านการศึกษานะคะ ก็คือคนที่เรียนจบปริญญาตรีมาแล้วเนี่ยก็คือสามารถที่จะเข้ามาเรียนได้นะคะ และเป็นมหาวิทยาลัยที่มีมาตรฐานนะคะ มีการอุปกรณ์การเรียนการศึกษาที่ครบครันนะคะ แล้วก็มีมาตรฐานในการรับรองต่างๆ นักศึกษาที่เรียนจบมาแล้วเนี่ยก็มีความสามารถในการที่จะสอบไปประกอบวิชาชีพได้ เพื่อที่จะนำมาประกอบอาชีพและเป็นเภสัชกรที่ดีในตามหน่วยงานต่างๆที่ตัวเองตั้งใจไว้ค่ะ ก็คือมีเพื่อนนะคะเคยที่แบบที่เรียนกันมาก่อน ก็คือเขาก็แนะนำมาว่าสถาบันนี้ก็คือมีการติวสอบเข้ารับตรงเข้าแพทย์ทันตะเภสัชของมอรังสิตเนี่ยค่ะ ซึ่งก็มีแนวข้อสอบที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะในการฝึกฝนในการทำข้อสอบ หนูก็เลยตัดสินใจที่จะมาเรียนเนี่ยค่ะ ลงเป็นคอร์สเอ่อเป็นเรียกว่าคอร์ส bestseller ใช่ค่ะ ดีนะคะ เพราะว่าก็เราสามารถกดหยุดกด pause ได้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ถ้าเราไม่เข้าใจเราก็มาเรียนซ้ำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เนื้อหาก็คือครอบคลุมอะค่ะ ก็คือมีการแบบว่าบอกแนวทางว่าข้อสอบจะเป็นแนวๆประมาณไหน เนื้อหาโจทย์ก็คือจะเป็นประมาณนี้อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือถ้าเราฝึกทำโจทย์เยอะๆเนี่ยมันก็จะออกมาในแนวๆที่เราฝึกทำโจทย์เงี้ยค่ะพอพอเราเห็นโจทย์แล้วก็เออรู้ว่าแนวแนวโจทย์เนี้ยเราเคยทำมาแล้วเงี้ยค่ะ อาจจะมีการเปลี่ยนรูปแบบหรือว่าเปลี่ยนคำพูดเงี้ยค่ะ แต่ว่าแนวทางของโจทย์ในการคำนวณอะไรเงี้ยก็คือเป็น pattern คล้ายๆที่เราเคยฝึกฝนมาอะไรเงี้ยค่ะ พี่ๆได้มา train ได้มาแบบไกด์ให้เงี้ยค่ะ ก็คือรู้สึกว่า โอเคแบบบทจากคลิปที่เราเตรียมมาเนี่ยก็แบบมีความธรรมชาติมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วยให้เราผ่อนคลายในการ present มากยิ่งขึ้นค่ะก็คือพี่ๆเป็นกันเองมากๆค่ะก็คือแบบช่วยใจช่วยแนะนำตั้งแต่ตอนแบบในไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาสอบสอบถามอะไรเกี่ยวกับการสอบข้อมูลค่ะก็มีพี่ๆแอดมินให้คำแนะนำมาตลอดเลยค่ะก็รู้สึกว่าเออเราแบบ โอเคกับสถาบันแห่งนี้ที่จะช่วยให้เราแบบสอบเข้ามหาลัยที่เราต้องการได้อย่างเงี้ยค่ะ ได้จริงติดจริงต้องติวที่ MST MED ค่ะ